ได้ไปปลูกครับ ส่วนมากข่าเหลืองเพิ่นสิบ่เอามากินแค่ละหน่อสองหน่อนี่ครับข่าเหลืองงามบ่ครับพี่น้องเบิ่งดูครับ โอ้ย มาปวดสิพอกันนะพอยกขึ้นครับ ของแท้ครับ งามครับโอ้ย
อืม
ข่าเหลืองเหลืองอุ้ยหุยสมชื่ออีหลีครับพี่น้องข่าเหลืองอันนี้เป็นสมุนไพรชั้นยอดนะครับพี่น้องแต่ต้องมีส่วนประกอบครับผม งามครับ ครับผมอันนี้ก็คือแต่ว่าส่วนมากเขาสิบ่กินเป็นหน่ออ่อนเนาะข่าเหลืองเขาจะเอาเป็นแก่ที่สุดครับทั้งเอาไปปรุงหรือเอาไปต้มกินน้ำจังซี่เป็นสมุนไพรจังซี่ครับ
ปีกว่าให้มันแก่
ครับผม ให้แก่อายุของข่าเหลืองคือว่าให้ได้ใช้ผลอีหลี ดีอีหลีรอก็คือ
ป
ปีขึ้นไปครับ
ปีหนึ่งปีละว่าต้นนี้เฮาอัน
ปี
บ่ทันมีรายได้น้ำมันเด้ ฉันเอาต้นนั้นมาผมปลูกมะแข้งมันเสริม
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับสวัสดีพี่น้อง ทั้งสปป.ลาว อยู่ฝั่งไหนก็ช่างครับอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ ทุกมุมของโลกครับเมื่อนี้ผมอยู่บ้านโนนขามอยู่กับคุณพ่อคำลือนะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อคำลือบ้านโนนขามตำบล
กุดปะทายอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธาน
กุดประไทย ครับผม
ี
ข่าตัวนี้เป็นข่าหยังก็พ่อ
ข่าเหลืองครับ
ข่าเหลืองข่าเหลืองเนี่ย จัก เอ้า ปาดสินับกว่ามันสินับได้บ่พ่อนี่พ่อจักกว่าครับทั้งหมดนี่ครับ
ผม 18กอแต่ว่าปลูกแต่ก่อนปลูกห่างไว้ ผมก็คิดว่าสิให้มันเป็นกอเดียวกันเลยเป็นแผงเดียวเป็นอันแปลงเดียวเลย
มันเป็นแล้วครับ เป็นแล้ว
คือว่าหนึ่งสิใส่ปุ๋ยง่ายอยากหดน้ำมันก็หดง่ายคือว่ามันเป็นกอเดียวกันแต่ก่อนเป็นกอไผกอมัน แต่ตอนนี้มันขยาย
เดี๋ยวนี้มันพืชเป็นพืชไปเลยครับสินับกว่าบ่ได้ฟังแต่ว่า
แม่น
อันธรรมดาปลูกไว้จักกว่าครับพ่อนี่พ่อ18บ่
18กอ
เดี๋ยวนี้มีจักกว่าก็18บ่
มันก็18คือเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามันเพิ่มมันคูณขึ้น2หนละไป
มันนับบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นร้อยกว่าแล้วครับพี่น้อง
หลายแล้ว
อันนี้เป็นข่าเหลืองล้วนๆป่ะพ่อ
แม่นเขาจะได้ปีหนึ่ง
อันนี้เป็นโครงการโคกหนองนาบ่ครับพ่อนี่พ่อ
แม่นครับแม่น
ครับผมโครงการ
โคกหนองนาโมเดล
โคก หนองนาโมเดลครับผมแต่ว่าบ้านเฮามีจัก หม่องครับมี
มีอยู่4
สี่เนาะครับเฉพาะอันบ้านโนนขามนี่เนาะ
แม่น4 แปลง
โนนขามครับผมอันนี้เป็นแต่ว่าผมสงสัยหม่องหนึ่งคือ ดินหม่องนี้คือเป็นดินดาดเลยครับพี่น้องดินดาดหมายความว่าดินเหนียวดินที่ขุดไอออกจากสาเพิ่นเอามา ให้ว่าเฮ็ดเป็นคันแท้
บ่มีละดินเหลืองสวยมีแต่ดินเหนียวดินดากทั้งนั้นละนี่
ยังว่าผมงงไปธรรมดาข่าเหลืองนี่กับข่าเหลืองนี่ที่ครับคันเฮาปลูก ถ้าบ่ดูแลรักษาดีอีหลอมันสิตายเด้อครับอันนี้ยังอยู่ครับพี่น้องนี่ยังเป็นข่าคือเก่างามจ้อยเด้อครับนี่ งามจ้อยเด้อครับเบิ่งพี่นะครับ <coughs> พูดเบิ่งลำ เบิ่งลำเบิ่งนออันนี้พ่อกับหมายความว่าเอาปล่อยเล่นบ่ครับนี่ ปุ๋ยอิหยังก็บ่ได้ใส่
ใส่ปุ๋ยชีวภาพ
โอ้ยเอาใส่ชีวภาพ
กับขี้มัน
ขี้มัน
แม่น
เออนี่ครับนี่ครับมันสำปะหลังขี้มันสำปะหลังนี่ครับนี่ครับ ครับ แต่ว่าก็เป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดเลยนะครับ
ยังขาดปัจจัยน้ำนี่เดียวได้น้ำนี่ คิดว่าบ่ให้มีปัญหาของแต่ละอย่างปลูกเบิดแล้วบักขามมัน้
โอ ปะพอย่างไปเบิ่งเพิ่นกันนะ
มาเมืองบักขาม ขามหัวแต่ปลูก
ครับพ่อ
เพิ่นปลูกยามแล้งผมปลูกยาม
อั
ผู้นึงปลูก
นนี้ฮะเทียพี่น้องเฮาอยากได้วางสิอยากได้เป็นเอาไปสายพันธุ์จังซี่เขาเจ้ามา ขอซื้อจังซี่ สิขายบ่ครับ
ขายครับขายให้เพราะว่าแบ่งให้หมู่พี่น้องเบิดประเทศไทย
ขายเนาะ แต่ว่าบ่ได้ขายหมด
แม่นบ่ขายเบิดให้อยู่
เพราะก็สิจงไว้จะขยายพันธุ์นำอยู่
แม่นแม่นได้สนใจติดต่อได้เลย
ครับพี่น้องครับอันถ้าเทียผู้ใดสนใจอันนี้ข่าเหลืองนี่ครับพี่น้องบ่เป็นข่าแดงบ่เป็นข่าเกษตรแดงไงนะครับอันนี้ข่าเหลืองครับคันข่าเหลืองเดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรแปะไว้ข้างล่างคลิปเลยครับพี่น้องเด้อ คันสนใจก็มาเอาเลยครับ จะ คันส่งกะส่งได้คือเก่าแหละครับพี่น้องใส่กล้องใส่หยังได้คือเก่าขึ้นกับข่าเกษตรแหละครับ แต่ว่าคันทางที่คือให้พี่น้อง มาขุดเอารถ <laughs> หมอมันง่ายครับ <laughs>
ไป อยากปลาโอ้ย
ต่อรองกันได้
หากับข้าวกินพร้อม
ครับ อยากกินปลากระเตือกเอารถเหี้ยเลยสิ
มาเหียมานำ
<coughs> โอ้มีหอดใบกะเพราพี่น้องพุ่น อันนี้ของเทียนป่ะพ่อนี่พ่อ
ของแท้เอาไปเอ็นที่ล่ะ
เบิ่งได้ครับพี่น้อง
เอาเบียร์ก็ได้ครับ
เบิ่งได้ครับพี่น้อง
เห็นบ่ กี่เบียร์มันเบียร์กี่เบียร์
อันนี้คือกะเพราของเสียใส่4-5 ใบนี่หอมกรุบฟ้ากรุบหมอกครับพี่น้อง
จัดเข้าไปคือ
อ๋อพูดแล้วครับ
ของใหญ่ไว้ตั้งหากบ่ม่วนสิปล่อยของ
อีหยังพอคือแกงแหนแดงบ่นบ่
แม่น
โอ
แหนแดง้เขาว่าจะเลี้ยงปลา
ยมีหวดแหนแดงครับพี่น้องเลี้ยงแหนแดงพร้อมแหนแดงคือพืชมหัศจรรย์ครับพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับ โอ้ย
ตัวนี้บักสมหม้อตัวนี้หัวตะปลูกนี่
ใส่
หัวตะปลูกได้
เอาต้มหมกสมมาบ่เนี่ย
เดือนพฤษภาปลูกนี่อ้าวจักเดือนไรบาง ตัวนี้บักสมหม้อเพราะว่าต่อไปนี่ของตัวนี้มันหายาก
ครับ
อยู่บ้านอยู่แถวทุ่งนาแถวๆนี่
บ่มีหรอกครับ
บ่เหลือพอกี่ต้น
คันบ่ปลูกกินจ้างซะก็บ่ได้กินครับ
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานมึง
อันนี้เดี๋ยวแดงเอาซื้อน้ำเพิ่นมันบ่พ่อ
แม่น บ่ขอน้ำหมู่มา
มาปล่อย
หมู่ซื้อมาเลยขอมาปล่อยเอามาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อก
สะดุนไปกับบ่นี่พ่อ ฮะ
ปล่อย ได้2 เดือนแล้วแต่ว่าต้องให้ปุ๋ยทุกครั้งเมื่อสอนออกไปให้ปลาหมองนั่นก็คือเอาขี้ไก่หรือขี้มูลสัตว์ขี้งัว
ปุ๋ยมันปุ๋ยอิหยังพ่อใส่ให้
อันปุ๋ยชีวภาพ
โอ้ปุ๋ยชีวภาพเฮานี่คือเฮา
บ่มีปุ๋ยเคมีบ่
บ่ได้ใส่เลยปุ๋ยเคมีครับ
อันตัวนี้ผมพอเอาไว้เพื่อสีแดงอาหารปลาปีนานี่ผักหวานผักหวานผักสุรส
อิหยังนี่ โอ้ผักผงชูรสบ่เนี่ย
แม่นเป็นอาหารปลาดีที่สุดครับแม่เดียงสิประหยัดต้นทุนลงไป
แล้วบ่อที่บ่อของโครงการมีจักบ่อครับที่เขาเฮ็ด
มีสามตัวนี้ของเก่าตัวนี้ของโครงการ
อันนี้อัน
พัฒนาชุมชนตัวนี้
อ๋อ
หมอดินน่ะนะของพัฒนาชุมชน
ก็เป็นโครงการของหลวงที่เขาเช่นเฉพาะในโคกหนองนามันสิมี
แม่ มีสาม
1 2 3ผลครับ
นี่ว่าแต่ที่หาผลมาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเนี่ย
อันนี้บักขามอิหยังอ่ะ
มะขามยักษ์ครับ
ฮะ
ขามยักษ์มะขามใหญ่
อันโอ
มันจะเพิ่งปลูกบ่ทันพออาทิตย์
้ ครับผม
เดี๋ยวปลูกก็จะปลูก ก็ปลูกพยายามพยุงให้เพิ่นเอาฝุ่นเอาปุ๋ยเอา รดน้ำให้เพิ่น
ครับพี่น้องครับอันนี้คือดินอันเพิ่นขุดขึ้นมาใหม่ด้วยครับบ้านผมบ้านสารคามหรือว่าอุบลกระทางเพิ่นก็เรียกว่าดินดาดเป็นดินเหนียวครับดินน้ำคูจังซี่ครับดินเหนียวปลูกหยังก็บ่งามนะครับพี่น้อง
โอ้ยแล้วครับบ่
ปลูกหยังก็บ่งามก็ต้องปรับปรุงดินซะก่อน2 ปี 3 ปีพุ่นเด้ครับพี่น้อง
เพิ่นมาเบิ่งมูลปุ๋ย
แต่ว่าหน้าที่สนใจก็คือผู้ราคาเพิ่นครับ ค่างามครับ <coughs> พอเพิ่นใส่ มันสิมีความแตกต่างหม่องหนึงก็คือว่าเพิ่นบำรุงรักษาดีแล้วเพิ่นเจียว ชีวภาพใส่ครับกับไอ้อิหยังก็พอ อัน
กากมัน
<coughs> กากมันอันนึงครับ
ก็มีม่วน
ก็เลยฟื้นฟูได้ครับ
สัตว์
ถ้าหม่องใดมีดินเป็นดินดาดหรือว่าเป็นดินเหนียวสิครับเอากากมันครับอันนึงอันดับหนึ่งคือกากมันเลยนะครับเด้อครับอินทรีย์ครับอย่าใส่ปุ๋ยเคมีเด็ดขาดครับพี่น้อง
มัก EM ไว้นี่ของผมนี่ม้วนสัตว์นี่
อันนี้มักเยี่ยมไปเห็นบ่ครับนี่
แม่น ต้องมัก เพราะว่า EM
มีหยังเนี่ยครับนี่
บ่ทันได้ใส่หยังมีแต่ ม้วนสัตว์ล้วนๆเลย
เบิ่งบัดนี้ครับเบิ่งยาบำรุงครับบัดนี้นี่ครับนี่ครับ เกี่ยวเบิ่งดูว่า นี่ครับของแท้ครับนี่ นี่ครับของแท้เลย
ต่อไปนี่ก็สิเอาขี้มันมากก็สิมาหมัก
โอ
ของบัก้นี่
นี่ครับถ้ามีธรรมชาติตัวซุมมื้อนี้สิเข้ามาอยู่พอเนาะ
โอ้ยบ่อยู่หลายโพด
คันเป็นธรรมชาติอีหลีเพิ่นครับเนี่ย
มีธรรมชาติ
เป็นแมงเป็นนี่ครับแมงเง่าหรือว่าแมงป่องครับ
ถ้าเป็น ถ้ามีเคมีนี่โอ้ยจ้างก็อยู่บ่ได้
อ๋อก็มีเคมีพวก ขี้กระเดียนพวกไส้เดือนพวกหยังบ่มาใกล้เลยครับ
บ่อยู่ โอ้ยแล้วปีหน้ามันใส่เดือนเยอะเลย
อันนี้คือนี่ครับ อันนี้คือผล คือปรับปรุงดินครับถ้าดินเฮาบ่ดีอย่าไปใส่สารเคมีนะครับพี่น้องอย่าใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหยังก็แล้วแต่ครับใส่ถ้าเป็นเคมีใส่เลย นี่คือการบำรุงรักษาดินของเฮาหรือว่าดินบ่แม่นว่าสิเป็นตะโคกหนองนานะครับหม่องอื่นก็แล้วแต่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดินเฮาสิดีขึ้นมา
ต้องปรับ
ใส่ตัวนี้ครับ
ย่างที่ไร5 ปีสิฟื้น
ครับ ป้าพอไปซับเบิ่งนอคายพี่น้องเฮาเบิ่งกันน่ะมันคืองามให้แต่ข้าวเลี้ยงนี่ <coughs> จักนอเบิ่งกันน่ะไปเบิ่ง ว่ามีหนอนบ่ช่วงนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับสำหรับข่าเหลืองที่เห็นใบจังสีบ่แม่นตายเด้อครับพี่น้องอีกที่นั่นก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ขอจะให้ไอ้สภาพ ดินเพิ่นดีครับ อันนี้บ่แม่นเป็นโรคเด้อครับ นี่ครับเสียพ่อเพิ่นสับเบิ่งจักหนอหนอใหญ่ๆเบิ่งจักหนอกับสิตรวจตาเบิ่งว่ามีหนอนบ่หนอนก่อหนอนหยัง ช่วงไอ้ต้นหนาวสิอาจสิมีเด้อครับพี่น้อง
มันก็บ่มีอันอ่อนแล้วมันบ่ได้บำรุงมัน โอ้ย
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้สับหน่อขายจักเทื่อบ่ครับ
บ่
พอปลูกฝังไว้เป็นกอจังซี่เลย ครับผม นี่ครับ
เขาเจ้ามากินอยู่มัน
นี่ครับหนอน นี่ครับสังเกตเบิ่งดีคันเป็นจังซี่ก็คือหนอนครับพี่น้องหนอนก็คือตัดลำเลยตัดออกตัดเอาดึกทิ่มกับป้าด้วยครับ อย่าเอามาใกล้ครับ
โอ้เจ็บแห้งหลาย
ครับ แกนคักเลยครับดินบ่แม่นดินร่วนซุยเลยครับคือดินเหนียวเลยครับพี่น้อง
โอ้ยบ่ มึงเด้อแน่มึงเอาพูด
กันดินเหนียวหมายถึงว่าดินดาดที่โจกออกมาจากฝุ่นก้นซัดเอาขึ้นมาเฮ็ดคู่บางนี้ก็จะเป็นดินเหนียวเลยครับดินดาด นี่ครับยังว่าผมเงือดไหลคืองามแท้ธรรมดาข่าเหลืองนี่ขนาดปลูกใส่ดิน ได้ทรายล้วนหรือว่าดินดีแท้ๆก็ยังตายครับพี่น้อง นะครับอันนี้คือข่าเหลืองนะครับ
มันก็หัวบ่ใหญ่มันเพราะว่าดินแน่นมันหักแห้ง
ครับ ดินมันแน่นครับ ดินแน่นเอียงก็แล้วแต่ครับมันสิแทงหน่อยาก แต่ว่าช่วงที่ระยะที่ แทงหน่อดีๆก็คือคันดินดานสิคือหน้าฝนครับพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับข่าเหลืองนี่เป็นที่ต้องการหลายขนาดครับพี่น้องฮอดบ่มีขาย ถ้าเป็นเฉพาะ สายพันธุ์จังซี่เนาะครับเนาะบางฤดูกาลบ่มีขายเลยนะครับ ว่าสิตายครับพวกข่าเหลืองกันบ่ อีหลีอีหลอนี่ครับ เพิ่นอยากได้ ไปปลูกครับ ส่วนมากข่าเหลืองเพิ่นสิบ่เอามากินเทื่อละหน่อสองหน่อนี่ครับข่าเหลืองงามบ่ครับพี่น้องเบิ่งดูครับ โอ้ยมาปวดเฉพาะกันนะพอยกขึ้นครับ ของแท้ครับ งามครับโอ้ย
อืม
ข่าเหลืองเหลืองอุ้ยหุยสมชื่ออีหลีครับพี่น้องปลาข่าเหลืองอันนี้เป็นสมุนไพรชั้นยอดนะครับพี่น้องแต่ต้องมีส่วนประกอบครับผม งามครับ ครับผมอันนี้ก็คือแต่ว่าส่วนมากเขาสิบ่กินเป็นหน่ออ่อนเนาะข่าเหลืองเขาจะเอาเป็นแก่ที่สุดครับทั้งเอาไปปรุงหรือเอาไปต้มกินน้ำจังซี่เป็นสมุนไพรจังซี่ครับ
ปีกว่าให้มันแก่
ครับผม ให้แก่อายุของข่าเหลืองคือว่าให้ได้ใช้ผลอีหลี ดีอีหลีรอก็คือ
ปี
ปีขึ้นไปครับ
ปีหนึ่งปีแล้วครับปีแล้ว
ปีนึงขึ้นไป หรือว่าสิใส่ต้มใส่แกงใส่หยังก็แล้วแต่ครับให้ปีนึงขึ้นไปดีที่สุดเลยครับ ส่วนมากเพิ่นจะเอาไปปรุงเป็นสมุนไพรครับอันนี้คือข่าเหลืองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พอคำลือครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่ง
ถ้าผู้ใดต้องการพันธุ์เด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการพันธุ์เด้อ ผมจะเอาเบอร์โทรแตะไว้ ใต้คลิปให้พี่น้องเด้อครับเด้อขายบ่พอ ขายครับ ขายครับอยู่นี่ ขายหมดที่จงไว้จักก่อสองก่อนี่พอได้เป็นพันธุ์
กอหนึ่งกอหนึ่ง
ขยายครับพี่น้อง
จงไว้กอเดียว
เอา สำหรับที่นี่นะพอเนาะ ขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับอันนี้ฝากช่องของน้องแจ็คเลยแจ็คอุบลครับแจ็คอุบล Channel ครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ